Hello everyone, are you ready to learn English? Today let's learn about adverbs of certainty. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ adverbs of certainty กันดีกว่า ก่อนอื่นเราไปรู้จักกันซิว่า adverbs of certainty คืออะไร เริ่มจาก adverbs กันก่อน adverbs คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ adverbs ก็คือคำกริยาวิเศษ ซึ่งคำกริยาวิเศษจะทำหน้าที่ขยาย verbs ก็คือคำกริยา ขยายคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ และยังสามารถขยาย adverbs คำกริยาวิเศษด้วยกันได้อีกด้วยนะคะ For example, he walks slowly. He walks slowly. เขาเดินอย่างช้าๆ slowly ทำหน้าที่เป็น adverbs ขยาย walk ว่าเดินอย่างไร เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะคุ้นๆกับ adverbs กันแล้วใช่ไหม คำว่า certainty certainty แปลว่าความแน่นอน ความแน่ใจ เมื่อมารวมกัน adverbs of certainty ก็คือกริยาวิเศษที่ใช้บ่งบอกถึงความแน่นอน ความแน่ใจของการกระทำหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อไปเราไปรู้จักกันดีกว่าว่า adverbs of certainty มีอะไรกันบ้าง เริ่มจากกลุ่มแรก absolutely, absolutely, definitely, definitely, surely, surely, certainly, certainly, undoubtedly, undoubtedly ซึ่งคำเหล่านี้จะมีความหมายแปลว่าอย่างแน่นอน ซึ่งมักจะแสดงมักจะแสดงถึงความแน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ไปดูกลุ่มต่อไปกันนะคะ สองคำแรก obviously, obviously, clearly, clearly แปลว่าอย่างชัดเจน truly, truly, indeed, indeed แปลว่าอย่างแท้จริง ซึ่งสี่คำนี้ก็จะแสดงถึงความแน่ใจประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ทีนี้เราไปดูกลุ่มสุดท้ายของเรานะคะ maybe, maybe, perhaps, perhaps, probably, probably. Maybe กับ perhaps แปลว่าบางทีจะแสดงถึงความแน่ใจประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคำว่า probably บางทีจะน่าจะจะแสดงถึงความแน่ใจประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้จัก adverbs of certainty กันไปพอสมควรแล้วนะคะ ทีนี้เราไปรู้จักการใช้คำเหล่านี้ในประโยคกันดีกว่า ตำแหน่งของ adverbs of certainty มีอะไรบ้าง Places before the main verb เราจะวาง adverbs of certainty ไว้หน้ากริยาแท้ของประโยค เช่น I absolutely agree with you. I absolutely agree with you. ฉันเห็นด้วยกับคุณอย่างแท้จริงเลย ก็คือเห็นด้วยคุณอย่างแบบแน่นอนไม่มีอะไรขัดแย้งเลยนั่นเอง Go after verb be. Go after verb be ก็คือเราจะวาง adverbs of certainty ไว้หลัง verb to be เช่น is, am, are, was, were เป็นต้น For example, she is probably in the gym. She is probably in the gym. เอ๊ะหล่อนน่าจะอยู่ในโรงยิมนะ There were perhaps two hundred people in the museum. There were perhaps two hundred people in the museum. น่าจะมีคนสัก สองร้อย คนอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ตำแหน่งต่อไปนะคะ We always use adverbs of certainty with modal verb. เรามักจะใช้ adverbs of certainty กับคำกริยาช่วย such as will. เรามักจะใช้ adverbs of certainty คู่กับรูป future tense เพื่อบ่งบอกถึงความแน่ใจแน่นอนของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต For example, he will definitely come to your event tonight. He will definitely come to your event tonight. เขาจะต้องมางานของคุณในคืนนี้อย่างแน่นอน In negative sentence ทีนี้ในประโยคปฏิเสธ เราจะวาง adverbs of certainty ไว้ตรงไหน Place before not เราจะวาง adverbs of certainty ไว้หน้ารูปปฏิเสธ not นั่นเอง หรือถ้ามีรูปย่อเช่น won't หรือ isn't เราก็จะวางไว้หน้าคำเหล่านั้น For example, he will certainly not be running in the marathon. He will certainly not be running in the marathon. เขาจะไม่ไปวิ่งมาราธอนแน่ๆ มีความหมายเช่นเดียวกันกับ He certainly won't be running in the marathon. He certainly won't be running in the marathon. เขาจะไม่ไปวิ่งมาราธอนแน่ๆนั่นเอง นักเรียนสังเกตตำแหน่งของ adverbs of certainty ให้ดีนะคะ เอ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าสองประโยคนี้ประโยคไหนใช้ได้ถูกต้องคะ ใช่แล้วค่ะ ประโยคที่ถูกต้องคือประโยคด้านล่างนะคะ It will definitely not rain. It will definitely not rain. ฝนจะไม่ตกแน่ๆ เราจะไม่ใช้รูปประโยคด้านบน จำให้ได้นะคะเด็กๆ สุดท้ายนะคะ ครูขอเพิ่มเติมในส่วนของการใช้คำว่า maybe. We always use maybe at the beginning of the sentence. เรามักจะใช้คำว่า maybe ไว้ที่ต้นประโยคนะคะ For example, maybe I will pick up some travel brochures. Maybe I will pick up some travel brochures. เอ๊ะบางทีเนี่ย ฉันน่าจะหยิบโบรชัวร์การท่องเที่ยวไว้สักจำนวนหนึ่ง Maybe she doesn't like chocolate. Maybe she doesn't like chocolate. บางทีหล่อนอาจจะไม่ชอบช็อกโกแลตก็ได้ อ่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เรามาลองฝึกสักหนึ่งประโยคกันดีกว่า Let's unscramble. เด็กๆลองเรียงประโยคนี้สิคะว่าเราควรจะเรียงอย่างไรให้ถูกต้อง มีคำว่า he, going to, definitely, not, is, forgive แล้วก็คำว่า me เราจะเรียงยังไงดีคะ That's right. อ่า ถูกต้องแล้วนะคะ เราจะต้องเรียงแบบนี้ He is definitely not going to forgive me. อืม เขาจะไม่ให้อภัยฉันแน่ๆเลยนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กันไปพอสมควรแล้วกับ adverbs of certainty หวังว่านักเรียนจะไปฝึกใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ Thank you so much for today. Bye bye.